กดไลค์ทันทีเพื่อไม่ให้พลาดตอนที่ สามสิบห้า ตอนที่ทูเทียนหญิงสาวเรียบง่าย แต่เข้มแข็งทุ่มเทแรงกายแรงใจ เพื่อสร้างฝันจากกล้วยทุกหวี ผักทุกกรรม และการตัดสินใจที่ยากลำบาก ร่วมกับ Jack ชาย ผู้ไม่เคยหยุดปกป้องความรักและความหวัง จนกลายเป็นการเดินทาง อันน่าประทับใจที่ฝ่าฟันอุปสรรคทั้งปวง เช้าตรู่แสงอาทิตย์อ่อนๆส่องผ่านชายคาเข้ามาในครัวเล็กๆทูเทียนก็ยังทำกิจวัตรตามปกติเริ่มต้นวันด้วยการทำความสะอาดบ้านซักเสื้อผ้า จากนั้นก็นั่งลงข้างอ่างน้ำใบใหญ่ มือทั้งสองข้างขยับอย่างคล่องแคล่ว ซักเสื้อผ้าแต่ละตัวซักผ้าทุกผืน แล้วสะบัดก่อนจะเอาไปตากบนราวไม้ไผ่นอกลานบ้าน ลมยามเช้าพัดผ่านแถวต้นกล้วยส่งเสียงซ่าพลิ้วไหว พาเอากลิ่นดินชื้นหลังฝนตกเมื่อคืนมาแตะจมูก เมื่อซักผ้าเสร็จทูเทียนหยิบกระบุงที่สายสะพายเริ่มสึกออกมา ตรวจดู เธอวางมันบนเสื่อ แล้วค่อยๆเย็บซ่อมรอยขาดตรงตะเข็บไป พรางบ่นพึมพำต้องแบกกล้วยไปตลาดถ้ากระบุงขาดระหว่างทางละแย่เลย พอเย็บเสร็จก็ลุกขึ้นปัดฝุ่น แล้วเดินตรงไปยังสวนกล้วยหลังบ้าน ใต้ร่มใบเขียวชออุ่ม เธอใช้มีดตัดเครือกล้วยสุกเหลืองทีละเครือ จัดเป็นหวีเล็กๆอย่างเรียบร้อย วางเรียงไว้ในกระบุง ปรับสายสะพายให้แน่นหนา ก่อนนั่งพักเหนื่อยและเช็ดเหงื่อที่ผุดขึ้นบนหน้าผาก อีกด้านหนึ่งที่ตัวอำเภอ Jack กลับมาถึงบ้าน แม่ของเขานั่งรออยู่บนเก้าอี้ สีหน้าแฝงด้วยความกังวล Jack ก้าวเข้ามา วางกระเป๋าแล้วเอ่ยพร้อมรอยยิ้มบางๆแม่ครับ ขาผมไม่เป็นไรแล้ว ไม่เจ็บอีกแล้วนะ ผู้เป็นแม่เงยหน้ามองลูกชายตั้งแต่หัวจรดเท้า แล้วถาม จริงหรือ ก่อนหน้านี้บอกว่าบวม เดินไม่ไหว Jack นั่งลงข้างแม่ น้ำเสียงติกเกอร์เขินเล็กน้อย ผมบาดเจ็บแค่กล้ามเนื้อเฉยๆ จริงๆก็แค่แกล้ง ทำเจ็บนานกว่าเดิมนิดหน่อย เพื่อจะได้อยู่ที่ฟาร์มนานขึ้นครับ คุณแม่ทำตาโต ทำไมทำแบบนั้น โตแล้วนะยังเล่นตลกอีกหรือ Jack หัวเราะเบาๆในแววตาแอบมีความอาย ผมแค่อยากมีเวลาอยู่ใกล้ๆ ทูเทียนพออยู่กับเธอ ผมรู้สึกสบายใจ และมีความสุขจริงๆ แม่เงียบไปสักพักแม้จะยังห่วงใยอยู่ลึกๆ แต่เมื่อเห็นสีหน้าสดใสของลูกชายก็คลายกังวลลง ลูกโตแล้ว แม่คงห้ามไม่ได้ แต่ต้องดูแลตัวเองด้วยนะ อย่าให้แม่ต้องเป็นห่วง Jack พยักหน้า ผมเข้าใจครับแม่ พรุ่งนี้ผมจะกลับไปทำงานที่บริษัท เช้าตรู่พอเตรียมกระบุงกล้วยเสร็จทูเทียนสะพายกระบุง แล้วออกเดินเท้าไปตลาดอำเภอด้วยความเงียบๆ อากาศเย็นๆ สายหมอกบางๆ ลอยเหนือหน้า ระหว่างทางเธอคิดถึงงานขายกล้วยวันนี้ หวังจะขายได้เยอะหน่อย จะได้มีเงินซื้อของจำเป็นอย่างน้ำมัน เกลือ และข้าวของเล็กๆ น้อยๆให้ Jack แต่พอเดินเลย โค้งเล็กๆ ใกล้ลำธาร ทีเทียนก็ต้องหยุดกระทันหัน เมื่อเห็นชายคนหนึ่ง นอนแน่นิ่งอยู่ข้างทาง มีรอยฟกช้ำบนใบหน้า เสื้อผ้ายับเยินไปหมด เธอตกใจ รีบเข้าไปแตะไหล่เบาๆ พี่ เป็นอะไรไหม ไม่มีเสียงตอบกลับ ทูเทียนมองไปรอบๆแล้วร้องเรียกคนช่วย มีใครอยู่แถวนี้ไหมคะ มีคนบาดเจ็บ สักพักก็มีคนผ่านทางมาช่วย เธอขอให้พวกเขาโทรเรียกรถพยาบาลระหว่างรอ เธอใช้น้ำจากขวดล้างหน้าให้ชายคนนั้นเล็กน้อย เขายังหายใจแผ่วเบา แต่ยังไม่สิ้นสติ เมื่อรถพยาบาลมาถึงเธอเดินไปส่งผู้บาดเจ็บได้ไม่กี่ก้าว ก่อนจะมอบตัวเขาให้เจ้าหน้าที่ หลังจากนั้นทีเทียนล้างมือที่ลำธาร พอวักน้ำก็เหลือบเห็นกระเป๋าสตางค์กับแว่นตาตกอยู่ใกล้พงหญ้า เธอหยิบขึ้นมาเปิดดูก็พบเอกสารที่เป็นของชายคนดังกล่าว จึงพึมพำของเขาแน่ๆ เราเก็บไว้วันหน้าจะได้เอาไปคืนที่โรงพยาบาล ว่าแล้วก็เก็บกระเป๋าสตางค์ไว้ในเสื้อ คว้ากระบุงขึ้นสะพายเดินต่อไปตลาด ตัดฉากไปที่บริษัท Jack กลับมาที่ทำงานหลังจากหยุดไปหลายวัน พอเดินเข้าห้องประชุม ก็มีเพื่อนร่วมงานหลายคน ที่เป็นห่วงแสดงความยินดี จางถามเบาๆ หายดีแล้วเหรอคะ ยังปวดขาอยู่ไหม Jack ส่ายหน้าแล้วยิ้ม พี่โอเคแล้ว ขอบใจนะ การประชุมดำเนินไปอย่างจริงจัง ฮุเยนเลขานำเสนอสรุปรายงานประจำไตรมาส สาม ทั้งเรื่องจัดซื้อวัสดุ กระแสเงินลงทุน และหนี้คงค้าง ฝ่ายการตลาดรายงานแผนประชาสัมพันธ์ปลายปี ส่วนฝ่ายกฎหมายเสนอแผน จัดการเรื่องชดเชยในโครงการเมืองใหม่ Jack ตั้งใจฟังแล้วจดบันทึกอย่างละเอียด แม้เพิ่งหายจากบาดเจ็บ แต่เขาก็แสดงความรับผิดชอบเต็มที่ พร้อมกล่าวว่าเราต้องกำหนดระยะเวลาในการส่งวัสดุให้รัดกุม และหาจุดประสานงานที่แน่นอน เพื่อไม่ให้ซ้ำซ้อน ส่วนเรื่องกฎหมาย เดี๋ยวผมจะคุยกับทนายให้ชัดเจน ทุกคนทำงานได้ดีมาก ปีนี้ต้องเร่งให้เสร็จ ตามกำหนดส่งมอบให้ลูกค้านะครับ ทุกคนพยักหน้าเห็นด้วย บรรยากาศแม้จะเคร่งเครียด แต่ก็มีประสิทธิภาพ พอประชุมเสร็จ Jack เหลือบมองออกไปนอกหน้าต่าง สีหน้าเรียบนิ่ง แต่ในใจก็คิดถึงทูเทียน หญิงสาวที่คอยดูแลเขา โดยไม่เคยเรียกร้องสิ่งใด ที่ตลาดอำเภอทีอูเทียนปูผ้ายางเล็กๆ ใต้ต้นไม้ใหญ่ เอากล้วยเหลืองอร่ามเรียงขายเป็นแถวๆ แต่ละหวีขายหนืนดง กล้วยที่เธอปลูกเองหวานและสดใหม่ จนมีลูกค้ามาอุดหนุนไม่ขาดสาย ไม่นานกล้วยก็ขายหมด กระบุงเลยเหลือแต่ว่างเปล่า หลังเก็บของทูเทียนแวะร้านเบเกอรี่เล็กข้างทาง เลือกซื้อขนมเค้กที่แม่ของ Jack ชอบ และตรงไปบ้านของเขา แม่ Jack เห็นหน้าก็ยิ้มต้อนรับ เข้ามาสิลูก กำลังจะทำกับข้าวอยู่เลย แต่คิดไม่ออกว่าจะทำอะไรดี ทูเทียนเอ่ยเบาๆ หนูขอปอกสับปะรดให้คุณป้านะคะ Jack ชอบกินสับปะรด แม่ Jack พยักหน้า ทั้งสองช่วยกันเตรียมอาหารกลางวัน ครัวจึงเต็มไปด้วยบทสนทนาแผ่วๆอบอุ่นหัวใจ พอ Jack กลับจากทำงาน เขาเปิดประตูเข้ามาเจอข้าวบนโต๊ะที่จัดไว้เรียบร้อย ก็ทั้งแปลกใจทั้งดีใจ แม่ครับ ทูเทียน ขอบคุณที่เตรียมมื้อนี้ให้ ผมคิดถึงสับปะรดนี่มากเลย แม่ยิ้มบาง ทูเทียนตั้งใจปอกให้เลยนะ ทั้งสามนั่งรับประทานอาหารด้วยบรรยากาศอบอุ่นเป็นกันเองเหมือนครอบครัวแท้ๆ หลังอาหาร แม่ Jack ชวนมานั่งดื่มชาที่ห้องรับแขก เธอเอ่ยด้วยน้ำเสียงอ่อนโยน แม่รู้ว่าหนูเนี่ยอยู่ที่ฟาร์มคนเดียวก็ลำบาก แม่ก็ว่าจะค่อยๆหาของไปฝากบ้างเป็นระยะ Jack พยักหน้าทูเทียนรีบส่ายหน้า หนูอยู่ได้ค่ะป้า ถึงบ้านจะเรียบง่ายแต่หนูชินแล้ว แม่เขาประคองมือเธอและพูดด้วยความห่วงใย ให้ป้าช่วยเถอะ ป้าอยากให้หนูสองคนรักกันจริงจัง และผ่านทุกอย่างไปด้วยกัน สักพักแม่ Jack ขอตัวขึ้นไปพักเที่ยง ปล่อยให้ทั้งสองอยู่ด้วยกัน Jack จับมือทูเทียนไว้เบาๆ เย็นนี้เดี๋ยวผมไปส่งที่ฟาร์มนะ แต่อย่าคิดว่าต้องอยู่ลำพังอีกแล้ว ผมจะอยู่เคียงข้าง ทูเทียนก้มหน้าเล็กน้อยก่อนพยักเบาๆ แววตา Jack สงบนิ่ง ผมเชื่อว่าสักวันคุณจะได้พบญาติพี่น้องของคุณอีกครั้ง แค่เชื่อมั่นต่อไป ขณะเดียวกัน ที่โรงพยาบาลอำเภอ ชายที่ทูเทียนช่วยไว้ตอนเช้ากำลังนอนบนเตียง เหลือบตาขึ้นมาได้เล็กน้อย ขยับมือได้นิดๆ พี่สาวของเขานั่งอยู่ข้างเตียง คอยเช็ดหน้าผากและถามไถ่ด้วยความเป็นห่วง ช่วงเช้าที่บ้าน Jack เขานั่งคุยกับแม่ หยิบซองเอกสารและสมุดบัญชีขึ้นมาวางบนโต๊ะเบาๆ แม่เก็บไว้เถอะครับ นี่เป็นเงินที่ผมให้แม่ทุกเดือน ส่วนสมุดบัญชี ผมใส่ชื่อแม่ร่วมไว้ด้วย แม่อยากใช้อะไรก็ใช้ได้เลย ผมหวังแค่ว่าแม่จะสุขภาพแข็งแรง และมีความสุข แม่มองลูกชายด้วยสายตาหรือน้ำตา ลูกชักจะเหมือนปู่เข้าไปทุกที นิ่งๆ แต่มีน้ำใจ Jack ยิ้มเอื้อมมือไปบีบไหล่แม่ ผมเห็นแม่ช่วงนี้บ่นปวดขา และก็มีปัญหาเรื่องความดันเล็กน้อย เวลาอากาศเปลี่ยนบ่อยๆ แม่ควรพักผ่อนนะครับ แม่โบกมือ แม่ยังไหว ไม่ต้องเป็นห่วง เธอจิบชาก่อนหันมามอง Jack และพูดจริงจัง เรื่องของจังแม่น่ะ เห็นอยู่ว่าเขาชอบลูก ลูกควรทำให้ชัดเจน เดี๋ยวเขาจะเข้าใจผิด Jack พยักหน้าพร้อมถอนใจ วันผมเจ็บจังมาหาถึงฟาร์ม เขาเป็นห่วงมาก ชวนผมกลับบ้านมาพัก แต่ผมปฏิเสธเพราะอยากอยู่ใกล้ทูเทียน แม่เขายิ้มแย้ม พูดเน้นว่า งั้นก็หารีแต่งงานเร็วๆ แม่แก่แล้ว อยากอุ้มหลานสักที Jack ตอบเสียงนุ่ม ผมก็อยากเหมือนกันครับ แต่ขอให้เป็นไปตามธรรมชาตินะครับแม่ ตัดฉากไปที่บริษัท Jack เดินเข้าห้องทำงาน สั่งฮูเย็นเลขา บ่ายนี้เตรียมรถกับเอกสารให้ด้วยนะ ผมจะไปตรวจดูถนนรุดกับโครงการสะพานฝั่งตะวันตกเฉียงเหนือ ฮูเย็นพยักหน้ารับแล้วจดไว้ทันที ในขณะเดียวกันที่บ้านไร่สงบสุขทีเทียนยังคงใช้ชีวิตตามปกติ เธอไปที่สวนเลือกตัดผลมะละกอที่สุกเหลืองสวยทีละผล จากนั้นเอาไปวางในกระบุงไม้ไผ่ เดินไปปูผ้ายางเก่าๆ ขายมะละกอริมทาง ท่าทางขยันของเธอพร้อมรอยยิ้มสดใส ทำให้มีลูกค้าแวะอุดหนุนกันหลายราย เมื่อขายหมดแล้ว เธอแวะซื้อหน่อไม้ฝรั่ง หรือผักอื่นๆ ในเนื้อเรื่องคือขนอน เล็กน้อยไว้ดองกินเอง ระหว่างทางกลับบ้านก็เจอต้นดอกลิลลี่สีขาวขึ้นอยู่ริมธารน้ำ เธออุทานเบาๆ สวยจัง พรุ่งนี้มาลองเก็บไปตากแห้ง หรือต้มเป็นแกงก็น่าจะดี เธอลูบกลีบดอกอย่างทนุถนอม แววตาเต็มไปด้วยความตื่นเต้น ทันใดนั้นโทรศัพท์ดังขึ้น ปลายสายคือ Jack น้ำเสียง เขาอบอุ่น สบายดีไหมวันนี้ ตื่นเช้าไปขายของหรือเปล่า ทูเทียนยิ้มตอบ เพิ่งขายมะละกอเสร็จกำลังจะกลับบ้าน พอดีเจอดอกลิลลี่แถวลำธาร สวยมากเลย Jack พูดอย่างอ่อนโยน งั้นเก็บไว้ให้ผมบ้างนะ ตอนเย็นผมก็จะแวะไปหา คุณอยู่บ้านไหม ทูเทียนพยักหน้าเบาๆ แม้เขาจะมองไม่เห็น ได้ค่ะเดี๋ยวฉันรอนะ หลังสำรวจโครงการถนนรูทร่วมกับเวียน เสร็จ Jack ยังไม่กลับบริษัท แต่แวะร้านเครื่องใช้ไฟฟ้า เลือกซื้อนึ่งข้าวไฟฟ้าขนาดเล็กกับเตาแก๊สสองหัว พนักงานสาวถามอย่างสงสัย ซื้อให้ใครหรือคะ ทำไมเลือกแบบประหยัดจัง Jack ยิ้มตอบ ซื้อให้คนที่ผมรักผู้หญิงที่เรียบง่ายและขยัน ระหว่างทางเขายังแวะร้านขนมเค้กซื้อเค้กสองชิ้นเล็กๆห่ออย่างดี แล้วมุ่งหน้าไปยังฟาร์มของทูเทียน ช่วงนี้ที่ยูเทียนเพิ่งกลับจากตลาด กำลังนั่งแยกดอกลิลลี่สีขาวที่เก็บมาตอนเช้า เธอคิดจะคัดกลีบดอกที่ยังสด และเอาไปตากแห้งไว้ต้มแกงหรือทำชา ทันทีที่ได้ยินเสียงรถ เธอหันไปเห็น Jack เดินถือถุงหลายใบตรงเข้ามา ผมซื้อหม้อหุงข้าวกับเตาแก๊สมาให้ Jack บอกด้วยใบหน้าตื่นเต้น ไม่ต้องหรอก Jack ฉันใช้เตาถ่านอยู่ก็ชินแล้ว ทูเทียนพูดด้วยท่าทีเกรงใจ Jack ยิ้ม ผมรู้ แต่ผมอยากให้คุณหุงข้าวได้สะดวกขึ้น จะได้ไม่ลำบากมากนัก หลังจากติดตั้งเตาเรียบร้อย ทั้งสองก็พากันนั่งรับลมที่ระเบียง Jack เปิดกล่องเค้กแบ่งให้ทูเทียน ผมหวังว่าคุณจะแวะมากินข้าวกับแม่ผมบ่อยๆนะ ถ้ามีกันพร้อมหน้าบ้านถึงจะเป็นบ้านจริงๆ ทูเทียนนิ่งไปนิดนึง ก่อนพยักหน้าช้าๆ พร้อมรอยยิ้มบาง อีกฟากหนึ่ง ในห้องพักผู้ป่วยที่เงียบสงบของโรงพยาบาล ชายที่ทูเทียนช่วยกำลังนอนฟื้น พอได้สติบ้างก็ฝันร้ายถึงเหตุการณ์โดนทำร้าย ใบหน้าทูเทียนที่แสดงความเป็นห่วงคอยฉายวาบเข้ามาในความคิด พอลืมตาเห็นพี่สาวนั่งอยู่ข้างเตียง เขาคือทูแวน นักธุรกิจที่เพิ่งกลับจากต่างประเทศ แต่ถูกคนร้ายเล่นงานจนสลบ พี่สาวลูบหน้าผาก โชวน อย่างห่วงใย ฟื้นแล้วหรอ ยังจำอะไรได้บ้างไหม โชวน พยักหน้าช้าๆ ผมจำได้ว่ามีผู้หญิงคนหนึ่ง เธอช่วยผมไว้ ผมอยากเจอเธอ พี่สาวจับมือเขา ไม่ต้องห่วงนะ พี่ให้คุณทัน สืบเรื่องนี้อยู่ ทั้งจะหาคนร้ายที่ทำลายเธอ และหาตัวผู้หญิงใจดีที่ช่วยเธอด้วย ทวนหลับตาลง พูดเบาๆด้วยสีหน้าเครียด ถ้าไม่มีเธอคนนั้น บางทีผมอาจไม่มีโอกาสได้หายใจถึงตอนนี้
Mái nhà, không còn tài sản, không còn chút tình nghĩa xưa, chỉ còn lại nỗi đau chát đắng. Quyết định ly, chia ly với quá khứ, Tỷ Tiên Tử Tiên siết chặt chiếc áo cũ, cúi đầu và quay lưng rời đi. Trưởng thôn mặc dù đầy tiếc nuối, chỉ biết theo bước chân cô, để lại sau lưng một gia đình bạc bẽo và một cuộc đời cay đắng. Tử Tiên ngồi thu mình bên hiên nhà, đôi bàn tay gầy guộc run run ôm lấy gối, nước mắt lặng lẽ chảy dài trên đôi má hốc hác. Cô không còn đủ sức để gạt đi từng giọt lệ tủi nhục, chỉ có thể lặng lẽ cúi đầu, giấu đi nỗi đau đang dâng trào trong lồng ngực. Những tiếng cười nói rộn ràng từ trong nhà vọng ra như những nhát dao cứa vào tim cô. Trong khi Hường, người được người đàn bà mới được rước về, đang tận hưởng sự chăm sóc chu đáo từ mẹ chồng, ăn ngon mặc đẹp, được cưng chiều như một bà hoàng, thì cô vẫn phải nai lưng làm lụng như một kẻ ở trong chính căn nhà mà cô đã từng coi là mái ấm. Mẹ chồng chưa bao giờ dành cho cô một ánh nhìn thương xót. Bà